มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษของมหาวิทยาลัยประชาชนเครือข่ายมดแดงล้มช้างเครือข่ายเปลี่ยนระบอบและองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยนะครับเราพบกันวันนี้นะครับโอกาสพิเศษมากๆนะครับเนื่องจากว่ามาตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 นะครับเป็นการฉลอง โรคไข้เหลืองนะครับซึ่งคนไทยบางส่วนนะครับซึ่งก็ลดน้อยลงจากเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ ก็เหลืองกันไปทั่วนะครับวิ่งจุ่นวิ่งจ้านกันเลยนะครับ ก็เพื่อจะไปหาธนบัตรบ้างเหรียญพิเศษบ้างนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหรียญระลึกแล้วก็บัตรต่างๆครั้งสุดท้ายของรัชกาลนี้นะครับ ก็เป็นไข้เหลืองกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็เคยเมื่อประมาณ70 ปีที่แล้วพอดีเลยครับมีไข้โป้งด้วยนะครับ ก็คือกษัตริย์อนันทมหิดลนะครับก็เสียชีวิตในวันนี้ วันเดียวกันที่ นะครับน้องชายคือกษัตริย์ ภูมิพลก็ได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนะครับเป็นกษัตริย์ในวันเดียวกันจากนั้นก็ไม่มีการฟ้องร้องสามารถจะฟ้องร้องกันได้นะครับ ครับก็แหมมันยาวนานนะครับสำหรับรัชกาลที่9นี่ก็ เข้ามานะครับ70 ปี ใน70ปีเราก็ได้รู้ได้เห็นอะไรกันเยอะแยะไปหมด แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ ในช่วง10ปีหลังเนี่ยที่สุดเนี่ยเราได้เห็นถึงการเติบโต บารมีที่ยิ่งใหญ่ของรัชกาลที่9เมื่อมีการฉลองครบรอบ60ปีการครองราชย์สมัยคุณทักษิณเป็นนายกแล้ววันนี้เรามาเห็นภาพเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าผมจะมีอคติหรือว่าข้อมูลไม่พอหรือเปล่านะครับพี่น้องก็รายงานมาได้แต่ผมดูแล้วนะครับได้เปรียบเทียบภาพ2ปีเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหว นะครับขณะเดียวกันนะครับพูดถึงฟ้ากับเหวก็พูดถึงประชาธิปไตยก่อนการรัฐประหารปี 49นะครับจะเต็มไม่เต็มก็แล้วแต่แต่ภาวะวันนี้ถ้าเอาหลักการประชาธิปไตยมาวัดเนี่ยมันเลวร้ายที่สุด แล้วในสภาพที่เลวร้ายอย่างนี้นะครับพี่น้องเองก็ทนอึดอัดนะครับ10ปีนี่ยาวนานมากครับที่เราต้องทนอึดอัดกับสภาวะของการถอยหลังนะครับการผิดหลักผิดเกณฑ์ แล้วนะพี่น้อง10ปีเนี่ยนะความอึดอัดก็ทำให้พี่น้องมองหาว่าใครจะมาเป็นผู้นำนะครับใครจะเป็นผู้ที่เป็นความหวังให้พี่น้องนะครับ เสียงของผู้ที่มีความ มีตาสว่างนะครับมีคุณธรรม มีหลักการนะครับ ก็ได้มารวมกันนะแล้วเป็นเรียกว่าวันนี้ก็กระจายกันไปทุกที่นะครับหลายที่แต่เสียงที่พี่น้องฝากความหวังแล้วก็เสียงที่ค่อนข้างจะยืนหยัดชัดเจน นะครับแล้วเป็นเสียงที่ผมให้คุณค่าอย่างมากสำหรับกระบวนการต่อสู้วันนี้เช่นเดียวกันนะครับมีพี่น้องฝากความหวังไว้เยอะนะครับนอกจากท่านอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับท่านที่จะมาร่วมรายการวันนี้นะครับแต่ละท่านนั้นก็คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับ นะอาจารย์ชูพงษ์เปลี่ยนระบอบนะครับท่านจารุพงษ์ตามรูปนะครับท่านจารุพงษ์พี่อเนกนะครับคุณอาคมนะครับแล้วก็มีมดแดงตัวน้อยๆนะครับผมเนนน้อยนะครับใส่แว่นตาอยู่นั้นด้วยนี่คือพวกเราที่เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งซึ่ง นะครับพี่น้องคงฝากความหวังไว้นะครับแล้วก็ยืนยันมั่นคงในเชิงหลักการนะครับว่าจะต้องต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนระบอบ วันนี้นะครับรายการจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ ส่วนแรกนั้นก็จะเป็นการให้มองไปที่อดีตนะครับบทเรียนจากอดีตมาถึงปัจจุบัน นะครับปัญหาของประเทศไทยมันคืออะไรยังไงกันแน่นะครับซึ่งจริงๆพวกเราก็ค่อนข้างจะรู้กันพอสมควรละวันนี้ก็จะให้แต่ละท่านนั้นพูดในช่วงแรกไม่ยาวนักนะครับก็ประมาณ5นาทีไม่เกิน10นาทีต่อท่านแล้วก็ช่วงที่2นี่สำคัญเลยนะครับ หลังจากช่วงแรกได้สรุปบทเรียนได้ดูสถานการณ์จากอดีตมาถึงปัจจุบันอาการปัจจุบันมันมาถึงตรงไหนเพราะอะไรแล้วพวกเราที่ต่อสู้กันมาเนี่ยมันนะครับมีส่วนบกพร่องตรงไหนยังไงนะครับก็สรุปบทเรียนว่างั้นเถอะจนมาถึงปัจจุบันและบรรยายสภาพการปัจจุบัน ให้กระชับที่สุดแต่ละท่านนะครับตามมุมมองของท่านการต่อสู้ของแต่ละท่านนะครับก็มีประสบการณ์ที่หลากหลายต่างกันนะครับก็ ช่วงแรกจะเป็นช่วงอดีตถึงปัจจุบันช่วงที่2ซึ่งเป็นช่วงสำคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องของการมามองอนาคตแล้วว่าแล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยพี่น้องเนี่ยอึดอัดมานานนะครับต้องการที่จะเห็นการต่อสู้เพื่อให้ได้ผล จะสู้กันยังไงเพื่อให้มันได้ผล นะครับเอาละผลจะช้าจะเร็วยังไงไม่รู้ล่ะและผลออกมาที่สุดที่เป้าหมายปลายทางเนี่ยวันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดว่าต้องเปลี่ยนระบอบต้องสร้างประชาธิปไตยสมบูรณ์ต้องเอาอำนาจมาอยู่ที่ประชาชนแล้วก็สร้างฐานให้มันเป็นอย่างที่ประเทศอื่นเขาเป็นกันประเทศเจริญแล้วนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญของวันนี้นะครับแต่ท่านก็10 นาทีเนี่ยน่าจะนะก็จะบีบเวลาหน่อยนะครับเพื่อให้ได้ประเด็นชัดที่สุดนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายตอนสุดท้ายตอนที่3ก็จะเป็นการพูดในประเด็นทั่วไปเปิดเลยแต่ละท่านนะครับก็อาจจะเป็นเชิงเสวนากันเล็กน้อยนะครับ4ท่านที่เป็นพิธีกรรับเชิญวันนี้ท่านก็มานะครับแล้วก็เข้าใจว่าจะมีประเด็นอะไรบางอย่างจะมาแลกเปลี่ยนกันเราก็จะเปิดเวทีตอนท้ายเป็นการสรุปท้ายนะครับตอนนี้ในสายนะครับท่านจารุพงศ์ติดต่อไปแล้วนะครับท่าน ยังไม่มานะครับ พี่อเนกนะครับไม่แน่ใจว่าจะตื่นตันหรือเปล่าแต่ว่าก็เดี๋ยวถ้ามาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับแต่อยู่ในสายกับเราแล้วตอนนี้ครับคุณอาคมซิดนีย์แล้วก็ อาจารย์ชูพงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์แล้วก็คุณอาคมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีอาจารย์ชูพงศ์คุณเพียงดินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ครับสวัสดีพี่อาคมสวัสดีครับดร.เพียงดินครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตนำทั้งสองท่านย้อนไปเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ คงจำกันได้ตอนที่เราจะตั้งมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ <laughs> วันนี้บังเอิญอาจารย์ชูพงษ์และคุณอาคมเนี่ยเป็นผู้ที่นะร่วม เป็นผู้นะนำความคิดแล้วก็เป็นผู้ร่วมดำเนินการกันตั้งแต่ต้นนะครับวันเปิดมหาวิทยาลัยประชาชน 18 กุมภาพันธ์ 2555 นะครับนี่ผ่านมา4 ปีกว่าวันนั้นเนี่ยความรู้สึกเหมือนวันนี้เลยครับก็คือมีการโหยหาผู้ที่ยืนแน่นปักหลักนะครับว่าประเทศไทยนั้นเราจะไปหลงทางปรองดองกับเผด็จการไม่ได้ แล้วเราจะต้องมีเสียงที่เป็นอิสระจาก นักต่อสู้ซึ่งเขาจะต้องไปต่อสู้ในระบบในพรรคการเมืองนะครับวันนี้4 ปีเลยมาให้หลังและวันนี้บรรยากาศก็แฟนๆเรียกร้องมานะครับว่าควรจะต้องนะครับให้มีผู้นำขึ้นมาสักทีให้ชัดๆได้ไหมนะครับก็การต่อสู้ที่ผ่านมาจริงๆเราทุกคนนะทำงานหนักกันมาตลอดนะครับในส่วนของตัวเองแล้วก็ประสานกันกับหลายกลุ่มนะครับแต่หลายเรื่องนั้นเราอาจจะไม่ได้บอกหรือไม่ได้แสดงตัวทั้งหมดเอาละวันนี้เนี่ยนะครับเสียงพี่น้องเรียกร้องมาว่าขอให้นำเสียงของผู้ที่เป็น ที่จริงผมอยากจะใช้คำว่าผู้นำทางจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้นะครับที่ยืนหลักปักแน่นและผมมีความเคารพนับถือท่านทุกท่านที่มาในรายการวันนี้อย่างยิ่งในเรื่องความชัดเจนความหนักแน่นแล้วก็นะครับอย่างท่านอาจารย์ชูพงศ์ คุณอาคมแล้วก็ ท่านจารุพงศ์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับมีประวัติการต่อสู้ยาวนานมากซึ่งแต่ละท่านนี่คงแทบจะไม่ต้องบรรยาย นะครับประวัติเอาละแต่ว่าวันนี้เนี่ยครับพี่น้องต้องการจะฟังความชัดเจนในช่วงต้นนี้ก่อนท่านรับประมาณสัก10 นาทีนะครับประมาณว่า สู้กันมา10 ปีเนี่ยเราได้บทเรียนอะไร จากการต่อสู้ของแต่ละท่านนะครับมองปรากฏการณ์ทางการเมืองปัญหามันอยู่ที่ไหนสาเหตุมันเป็นอะไรแล้วเราสู้มาเนี่ยยืดเยื้อมา10 ปีเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร สิ่งที่เราทำแล้วก็สมควรจะทำต่อไปคืออะไรสิ่งที่ทำแล้วมันบกพร่องมันต้องเปลี่ยนมันคืออะไรเนี่ยก็สรุปรวบยอดเป็นบทเรียนให้พี่น้องที่แน่ๆวันนี้พี่น้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วอยากจะสู้ละอยากจะไปต่อละแต่นั่นเราจะเอาไว้ช่วงที่2ว่าแล้วเราจะทำยังไงกันต่อนะครับเพื่อให้มันได้ผลเต็มที่นะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยท่านใดจะพร้อมก่อนไหมครับ โอ้พี่อเนกเข้ามาแล้วนะครับแป๊บนึงครับทักทายกันก่อนเลยขออนุญาตในเบื้องต้นนะครับพี่อเนกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
ครับได้
สวัสดีครับพี่อเนกครับ
ครับสวัสดีฮะอาจารย์
หวัดดีหวัดดีคุณอเนกหวัดดีครับ
ครับผมครับ ต้องขอโทษหน่อยเพราะว่านอนดึกนะฮะ
ครับ
นะฮะตื่นสายหน่อย
ครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ก็เชิญพี่ใหญ่พี่อาคมก่อนก็ได้นะครับเชิญนะดร.
ครับครับ
แหมแต่ความจริง คุณชูพงษ์นี่ก็อาวุโสนะ ผมชื่นชอบกับรายการ เปลี่ยนระบอบของอาจารย์ชูพงษ์เนี่ย วันนี้คงจะต้องคุยถึงเรื่องเปลี่ยนระบอบ
ฮะ
ความจริงเราต่อสู้กันมายาวนานนะผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมันตาสว่างหมดแล้ว แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเวลานี้เนี่ยทางภาคราชการข้าราชการ ดูเหมือนจะไม่ค่อยตื่นตัวเท่าที่ควรนะ ผมอยากจะย้อน กลับมาพูดเรื่องระบอบเนี่ย ภายใต้การนำของประมุขภูมิพลเนี่ย จริงๆจะไปโทษใครอื่นไม่ได้ผมคิดว่ามันต้องโทษคน ไทยทั้งประเทศแหละ ที่เราหลงงมงายยอมรับสภาพเนี่ยชูคนโง่คนขี้ขลาด คนไร้การศึกษามาเป็นผู้นำเป็นประมุขของชาติ นี่เป็นความหายนะอย่างหนึ่งนะที่เห็นได้ชัด แล้วก็จับต้องได้ด้วยนะ คือที่ผมบอกโง่ ไร้การศึกษาและขี้ขลาดเนี่ย คือยอมเอาบัลลังก์ของตัวเองให้อำมาตย์เนี่ยไปหาประโยชน์เพื่อแลกกับความมั่นคงของตัวเองบนตำแหน่งกษัตริย์ใช่ไหมฮะ ถ้าเราเท้าความอย่างนี้เนี่ยมันจะมีความชัดเจนเนี่ยให้เห็นว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนแล้วมันทำไม วนเวียนอยู่อย่างนี้ได้ตั้ง 60-70 ปีปีนี้ปีที่70นะในการครองราชย์เนี่ย ประชาชนก็เรียกร้องต่อสู้มาหลายรอบแล้วหลายครั้งหลายหนตายไปก็จำนวนไม่น้อย นะครับไอ้คนสั่งฆ่ามันก็ไอ้คนเดียวกันเนี่ยแต่ดูเหมือน ข้าราชการเนี่ย จะไม่ทุกข์ร้อนเพราะเขาได้ประโยชน์เนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้การยอมเอาบัลลังก์เนี่ยให้อำมาตย์ไปหาประโยชน์เนี่ยต้องเข้าใจอย่างนะ อำมาตย์ทั้งหลายเนี่ยต้องปีนป่ายขึ้นมาให้ถึงตำแหน่งที่มีอำนาจสามารถเข้าถึงงบประมาณใช่ไหมฮะ การปีนป่ายของอำมาตย์ไปถึงจุดนั้นได้ก็ต้องมีเงื่อนไขของความจงรักภักดี ปกป้องราชบัลลังก์ ถูกไหมฮะ อันนี้เป็นเงื่อนไขของกษัตริย์หน้าโง่นะ ทีนี้ความจงรักภักดีเนี่ย ไอ้พวกอำมาตย์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือตุลาการหรือ กระทรวงต่างๆส่วนหัวนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือกองทัพ ที่จะต้องแสดงความจงรักภักดีเนี่ยภายใต้สัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล ทั้งนี้เพื่อให้ปรากฏเนี่ยแก่สาธารณชนว่านี่แหละ การสาบานตนว่าจะซื่อสัตย์ต่อกษัตริย์ใช่ไหมฮะเพราะให้ทหารที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นใหญ่ได้แต่ละคนเนี่ย มันจึงต้องตะแบงไงว่า จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีพ ทีนี้อำมาตย์ใหญ่เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่บนตำแหน่งได้ไม่เกิน3 ปีนะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ยินยอมเนี่ยนะภายใต้เงื่อนไขอยู่อย่างนี้เนี่ยต้องแข่งกันนะแข่งกันแสดงให้เข้าตานะหมอบกราบตีนเนี่ยข้างถนนนี่ก็เอา รถกษัตริย์เนี่ย จอดที่ไหนเชิงบันไดนี่เปิดประตูออกมาเนี่ย ประยุทธ์นี่ตัวดีเห็นชัดเจนที่สุด ก้มลงกับพื้นกราบอย่างนั้น ผมอยากจะถามว่าข้าราชการเนี่ยทุกกรมกองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกองทัพ ทหารยุคใหม่เนี่ย ที่มีการศึกษา ที่อยู่ในสังคมที่ตามทันเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ย พวกคุณยังยินยอมให้ ระบอบอย่างนี้วิธีการอย่างนี้เนี่ยปกครองอยู่ ผมคิดว่าถ้าเผื่อคนไทยตาสว่างทั้งประเทศเนี่ยยังคงไม่พอมันต้องข้าราชการเนี่ยที่เป็นหน่วยขับเคลื่อนเนี่ยนะให้กับรัฐบาลที่ได้เอารัฐบาลโจรมาเนี่ย มันก็พาองคาพยพเนี่ยในส่วนของข้าราชการเนี่ยขับเคลื่อนไปตามที่มันต้องการ มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ลองมองย้อนหลังไปนะอดีตตั้งแต่สฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นมาเนี่ยเมื่อกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศผู้นำเหล่าทัพแต่ละคนแต่ละคนมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปคนหนึ่งที่ยังอยู่ได้ยังยืนยั่งยืนยงเนี่ยคือภูมิพลคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นผมนับถือเนี่ยอาจารย์ชูพงษ์เนี่ยที่คิดคำว่าเปลี่ยนระบอบ ผมว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะโดนใจทุกคน พวกเราต้องพยายามทำไปให้ได้อย่างที่ อาจารย์ชูพงษ์เนี่ยตั้งความหวังไว้ นะฮะว่า ชูพงษ์เปลี่ยนระบอบ คุณเพียงเด่นครับ เปิดฟอร์ผมขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะ
เรียนเชิญคุณอาคมก่อนเลยครับ
ครับผมสั้นๆฮะยังอยู่ในเงื่อนไขเดิมคือไม่เกิน10 นาที เมื่อกี้เป็นความเข้าใจผิดผมคิดว่าจะเวียนกันคนละ10 นาทีผมก็เลยใช้เวลาเนี่ยเพียง5 นาทีเท่านั้นเองเกิดนำ นะครับไม่มีรายละเอียด แต่ไม่เป็นไรอาจารย์ชูพงศ์คุณอเนก ท่านจรุพงศ์เนี่ยก็พูดครบถ้วนเนี่ยหมดทุกอย่างแล้ว ผมจะขอเสริมเนี่ยนะฮะข้อมูลที่อาจารย์ชูพงศ์ได้พูดไว้เนี่ย ผมเห็นด้วยแล้วก็เข้าใจเนี่ยตรงกัน เกี่ยวเรื่อง 14 ตุลา 16 เนี่ยที่มนชัยพันธ์คงชื่นณเวลานั้นเนี่ยนะ เขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการนครบาล จุดนี้ทำให้ผมติดตามนะฮะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ผมควรสมควรที่ต้องเล่าด้วยเพื่อนน้าผมเนี่ยเขาเป็นผู้บัญชาการโรงเรียน ตำรวจสัมภารนะฮะ ก็คุยกันในวงเล่าเขาบอกว่ามี ในตำรวจยศพันเอกเนี่ยพันตำรวจเอกเนี่ย วิทยุไปสั่งเนี่ย ในตำรวจยศพลตำรวจโทคือมนชัยพันคงชื่น นะฮะให้ปิดบล็อกเส้นทางเดินกลับบ้านของนักศึกษา ตรงนี้เป็นจุด เริ่มต้นนะฮะ ของความรุนแรง ที่มีการตีกันอะไรกันจนกระทั่งอย่างที่อาจารย์ชูพงษ์เล่าเนี่ยนักศึกษาต้องหนีตายกระโดดลงคูน้ำรอบสระ รอบวังสวนจิตนะครับ ผมติดตามสังเกตเนี่ยนะฮะ พลตำรวจโทมนชัยพันคงชื่นหลังเหตุการณ์นะอาจารย์เพ็งดิน เขาถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะ ในปี16 17เนี่ยนะฮะ ถูกสอบสวน18เนี่ย17เนี่ยระหว่างสอบสวนเขาเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาจากผู้บัญชาการนครบาล ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ สอบต่อไปอีกปี19ก็ขึ้นมาเป็นรองอธิบดีกรมตำรวจ เหตุการณ์6 ตุลา 19นะฮะ3 ปีถัดมาเขาเป็นอธิบดีกรมตำรวจนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมศึกษาเนี่ยเกี่ยวเรื่องความไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องความไม่ชอบมาพากลเนี่ยของการเมืองไทย โอเค สิ่งที่ผมได้ฟังจากท่านจรุพงศ์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง คนต้องเท่าคนก็ดี ชี้ถูกชี้ผิดที่ผมติดตามมาก็ดี มันทำให้หัวใจพองโตนะทำให้ฮึกเหิมทำให้นึกถึงเพลงที่ว่าตื่นเถิดชาวไทย และผมมีความรู้สึกลึกๆท่านเนี่ยแหละ คือความหวังของเราของทุกๆคนเนี่ย ในการที่จะไปสู่ชัยชนะ <coughs> คุณเพียงดินครับผมขออนุญาต5 นาทีนะอ่าน มีท่านสุภาพสตรีคนหนึ่ง เขาส่งข้อความเชิงคำถามมาให้ผมอ่านผมอ่านเสร็จแล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องขออนุญาตเนี่ยนำมาถามสาธารณชนที่เป็นพุทธบริษัท ขอเข้าเรื่องเลยนะฮะ เขาตั้งคำถามว่าสมมุติว่าท่านธรรมชโยเนี่ยใช้อวิชชาเนี่ยนะ กรีดเลือดทำน้ำมนต์เหมือนพุทธอิสระ ท่านธรรมชโยใช้สามเณรอาบน้ำขี้นะฮะ นำม็อบมาปิดถนน ขวางการเลือกตั้งปิดหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าโกงพรรษา มีกองกำลังติดอาวุธเวลาไปไหนมาไหน กระทืบนายทหารยศพันเอกปางตายยิงคนบริสุทธิ์ที่ขับรถผ่านม็อบ กระทืบหนุ่มขายประกัน เพราะขับรถเฉียดกลวย ไถเงินเอกชนเอาแบงค์ใบละพันจำนวน100,000 บาทมานับต่อหน้าผู้สื่อข่าวออกทีวียังไม่เคยกลัวกฎหมาย ปิดสถานที่ราชการนำม็อบไปทำลายทรัพย์สินสื่อวอยทีวีและให้ผู้บริหารออกมากราบตีนขอโทษ โรยตะปูเรือใบไว้เต็มสะพานข้ามแยกถนนแจ้งวัฒนะ บุกวัดปากน้ำแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐใช้เครื่องสตรีเป็นสังฆทานให้สมเด็จช่วงที่ทำหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ พุทธศาสนิกชนเนี่ย ให้ความเครื่องเลื่อมใสศรัทธาเคารพเนี่ยเป็นจำนวนมาก ขัดขวางทุกวิถีทางในการที่ให้สมเด็จเกี่ยวสมเด็จช่วงขึ้นเป็นสังฆราช เปลี่ยนกรุงเทพเป็นสนามรบให้เดินทุลงจังไรชั่วชาติไล่ตีคนที่เห็นต่าง ให้คนสนับสนุนทหารเพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตยโดยบอกว่าฉันเขียนลูกให้ทหารเล่นบ่อยๆ ฉันเนี่ยเป็นคนส่งสัญญาณให้ทหาร นะฮะ บอกตัวเองว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคต คำถามก็มีอยู่ว่า ทำไมพุทธอิสระ ถึงไม่โดนคดี ทำไมพุทธอิสระจึงออกมาเคลื่อนไหวได้ ทำไมพุทธอิสระคดีถึงไม่คืบหน้า พุทธอิสระทำไมถึงไม่ปาราชิกนะครับ ทำไมพุทธอิสระเคลื่อนไหวอยู่เหนือคำสั่งหัวหน้าคสช.มาตรา 44 ได้ องค์กรอิสระประชาธิปัตย์กปส.กองทัพไทยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือแม้แต่คณะรัฐประหารเองก็ให้การสนับสนุนให้ท้าย และใช้ พุทธอิสระทำตัวอยู่เหนือกฎหมายของบ้านเมือง อยู่เหนือกฎหมายสูงสุดของประเทศอยู่เหนือคำสั่งม.44 ของคสช.ทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และควบคุมดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อนุพงษ์เผ่าจิพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.และผบ.เหล่าทัพต่างๆ จึงพร้อมใจกันไปกราบตีนให้ไอ้กุ้ยห่มเหลืองนามพุทธอิสระเจิมหน้าผาก พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยนะฮะถ้าเผื่อมาเทียบกับหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย นะครับ ผมขอถามหน่อยว่าท่านธรรมชโยเนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้เหมือนท่านพุทธอิสระไหม และถ้าเผื่อมาเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยพุทธปฏิบัติของหลวงพ่อธรรมชโย จึงสมควรอย่างยิ่งที่พุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกประเทศต้องพร้อมใจกันออกมาปกป้องหลวงพ่อธรรมชโยและวัดธรรมกาย อย่าให้ถูกทำร้ายทำลายจากมารสังคมเดรัจฉานมนุษย์ ตามที่ผมเอ่ยนามข้างต้นนี้ทั้งหมดด้วยความพร้อมเพรียงด้วยครับ คุณเพียงเด่นผมขออนุญาตเพียงเท่านี้นะนี่คือความไม่ยุติธรรมนี่คือสองมาตรฐานอย่างที่ท่านเลขา องค์การเสรีไทยคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณเนี่ยพูดอยู่บ่อยๆเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมซ้ำซากตั้งแต่สมัยล้มคุณทักษิณเนี่ยยัดเยียดข้อหาให้80 กว่าข้อหาแต่บนความเป็นจริงและศาลสั่งยกฟ้องเนี่ยทุกคดี พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้ปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองจดบันทึกมาให้ผมอ่านอยู่เนี่ยนะ อยากให้พี่น้องช่วยจดจำว่าเพียงพอหรือยังตาสว่างได้หรือยัง ผม ขออนุญาตใช้เวลาเพียงเท่านี้และผมขอกราบสวัสดีทุกท่านเลย ตีสามกว่า
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ครับ อาจารย์ชูพงษ์เชิญต่อพี่อเนกคุณนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมขออนุญาตลาเลยนะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณอาคมครับตั้งตี 3นะครับจริงๆคุณอาคมท่านก็ อาการร่างกายตาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับที่หายไปช่วงหนึ่งก็เพราะเหตุนี้ก็ด้วยหัวจิตหัวใจครับเรียกรวมพลังกันเมื่อไหร่ทุกท่านก็ด้วยความยินดีนะครับขาดไม่ได้ ครับเราฟังเพลงปิดท้ายกันเลยนะครับปลดปล่อยเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องที่อยู่เมืองไทยหลับฝันดีทุกท่านนะครับสู้กันอย่างมีพลังมีเชิงนะครับแล้วก็ชาญฉลาดนะพี่น้องนะแล้วเราจะก้าวไปสู่จุดหมายด้วยกันครับปลดปล่อยเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องวงไฟเย็นสวัสดีครับ
พวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามานโสมม ปลดมันออกไป
ขอแจ้งพี่น้องนิดหนึ่งนะครับที่ฟังอยู่นะครับท่านที่ได้ส่งความเห็นมานะครับผมได้นำส่งต่อไปให้ท่านวิทยากรทุกท่านนะครับท่านอ่านแล้วก็นะครับขอบคุณทุกท่านที่กรุณาแสดงความเห็นร่วมมานะครับก็คงจะมีคำตอบอยู่ในสิ่งที่ได้นำเสนอนะครับวิทยากรทุกท่านได้นำเสนอไปพอสมควรแล้วนะครับโอกาสหน้าก็เชิญกันใหม่ครับ
ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นพาเด็ดการไล่มัน
ออกไป พวกทักษิณา สำราญหัวคนสามารถขอ ปลดมันออกไป